แว่นตานอกจากจะช่วยในการมองเห็นแล้ว ยังช่วยเสริมบุคลิกให้ผู้ที่สวมใส่ ให้ดูดีโดดเด่นและมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ และปัจจุบันกรอบแว่นตาก็มีมากมายหลากหลายรูปทรง การเลือกกรอบแว่นเราจะต้องเลือกให้เข้ากับรูปหน้า เพื่อช่วยพรางจุดด้อยช่วยเสริมจุดเด่น ใส่แล้วดูดี มีความมั่นใจแล้วรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง แล้วคลิปนี้แขกก็จะมาแนะนำกรอบแว่นตาที่เหมาะสำหรับคนหน้ารูปหัวใจ ลักษณะคนหน้ารูปหัวใจ จะมีลักษณะหน้าผากกว้าง มีโหนกชัดเจน มีคางที่เรียวแหลมลงไป การเลือกกรอบแว่นจะต้องเลือกกรอบแว่นที่ช่วยให้ใบหน้ามีความโค้งมนมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น กรอบแว่นตาทรงรี ทรงกลม หรือทรงแคทอายจะเหมาะสมที่สุดค่ะ หากใครยังไม่รู้ว่าตัวเองมีรูปหน้าแบบไหน แล้วกรอบแว่นตาทรงไหนที่เหมาะกับรูปใบหน้าของเรา ก็แวะเข้ามาที่ร้านแว่นตาอินเตอร์ สาขาข้างตลาดพันล้านได้เลยนะคะ เพราะที่นี่เรามีผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้และประสบการณ์ คอยให้คำแนะนำเป็นอย่างดีเลยค่ะ